สวัสดีค่ะคุณลูกค้าเสื้อคอกลมนะคะคุณลูกค้าเสื้อคอกลมค่ะแขนสามส่วนบอลลูนแบบนี้ ปลายแขนเป็นจ้ำแบบนี้นะคะตัวเสื้อตัวเสื้อจะเป็นผ้าซีฟองนะคะตัวเสื้อเป็นผ้าซีฟองนะคะแล้วก็ตรงหน้าอกตรงเนี้ยแต่งผ้าลูกไม้ซีฟองเหมือนกันนะลูกไม้ซีฟองนะเอาไปฉลุนะคะแล้วก็ทำเป็นผ้าซีฟองแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่สบายคุณลูกค้าซับในซับในเสื้อก็เป็นซีฟองด้วยนะคะคุณลูกค้าแบบนี้นะคะแล้วก็มีซิปข้างๆแบบนี้จ้ะด้านหน้าเป็นแบบนี้คุณลูกค้าแต่งลูกไม้ลักษณะแบบนี้ค่ะแต่ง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 เป็นลูกไม้แบบนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้อย่างนี้ ค่ะแล้วก็ใส่แล้วก็เป็นแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าตัวเสื้อจะเป็นสีชมพูกลีบบัวนะคะสีที่เราใส่เป็นสีชมพูกลีบบัวงานตัวนี้ทำสี่สีค่ะมีสีชมพูกลีบบัวนะคะสีแดงเลือดหมูแล้วก็สีครีมแล้วก็สีดำมีทั้งหมดสี่สีนะคะคุณลูกค้ามีตั้งแต่ไซส์สามสิบแปดไปจนถึงไซส์สี่สิบแปดค่ะมีซิปข้างนะคะมีไซส์สามสิบแปดไปจนถึงไซส์สี่สิบแปดค่ะราคาตัวละเก้าร้อยเก้าสิบบาทฟรีค่าส่งเก็บเงินปลายทางนะคะหรือโอนแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยลูกค้าสนใจสีอะไรแจ้งแม่ค้าได้เลยสีที่เราใส่คือสีชมพูกลีบบัวนะคะสีแดงเลือดหมูสีดำแล้วก็สีครีมนะคะเวลาสั่งสินค้าต้องแจ้งแม่ค้าว่าเสื้อคอกลมจีฟองแต่งลูกไม้ ที่หน้าอกเสื้อคอกลมนะคะผ้าจีฟองสีชมพูกลีบบัวแต่งลูกไม้ที่หน้าอกก็จะได้เป็นตัวนี้นะคะสีที่แม่ค้าใส่คือสีชมพูกลีบบัวก็คือแบบนี้เลยจ้ะมีทั้งหมดสี่สีเดี๋ยวเราใส่ให้ดูทุกสีเลยนะจ๊ะขอบคุณที่ติดตามกันค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ